รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลนะครับในหัวข้อปัญหาและอุปสรรคสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับก็ต้องบอกไว้ก่อนว่านะครับคลิปนี้เป็นคลิปออกมาเตือนนะครับซึ่งผมจะจับดาวอริมรณะวินาศซึ่งเป็นภพเรือนที่ไม่ดีเลยใน12ราศีผมจะมาดูว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับ
ดาวอะไรบ้างนะครับนะก็ท่านใดฟังแล้วรู้สึกอาจจะไม่สบายใจยังไงผมต้องรู้กราบขอขมาอภัยไว้ด้วยนะครับเจตนาก็เพื่อเตือนนะครับให้ระมัดระวังทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ในพื้นดวงเดิมของเราด้วยนะครับว่าดาวที่ไปเจอเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบ้างนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็ในช่วงของเดือนนี้นะครับดาวพระศุกร์ค่อนข้างที่จะเดินดีนะเพราะดาวประจำตัวของเราเองเนี่ยจะเดินอยู่2ราศีนะครับก็อยู่ในราศีกรกฎกับอยู่ในราศีสิงห์ในราศีกรกฎเนี่ยจะอยู่ในช่วงของวันที่1จนถึงวันที่19นะครับหลังจากนั้นจะมาในราศีสิงห์นะครับในวันที่20เป็นต้นไปนะครับเวลา ตี 3:02 น.เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะเอาดาวเจ้าเรือนอริก่อนนะครับนะดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยก็คือดาวพฤหัสบดีนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับท่านอยู่ในราศีกุมอยู่แล้วตัวนี้เป็นการบ่งบอกว่าสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังเนี่ยนะครับมันเกิดจากบุตรบริวารลูกน้องอยู่แล้วนะครับหรือผู้ใต้บังคับบัญชาหรือความคึกคะนองอยู่แล้วอันเนี้ยมันมีเกณฑ์ที่จะเกิดอยู่แล้วทีเนี้ยนะครับหลังจากวันที่20นะครับเท่ากับว่าดาว เจ้าเรือนอริเนี่ยนะครับนะส่งกระแสเล็งมานะครับถึงตัวเราเองนั่นหมายถึงว่าเวลาคุณจะลงทุนหรือคุณจะทำธุรกิจทำการค้าหรือเสี่ยงโชคเทรดหุ้นนะครับหรือเล่นทองหรือบิตคอยหรืออะไรเงี้ยนะคุณจะต้องระมัดระวังพอสมควรนะเพราะในพื้นดวงของชาวราศีตุลเนี่ยนะเขาเรียกว่าปุตตะไปอริเนี่ยมันจะต้องใช้ ดุลพินิจมากๆนะแล้วดาวเจ้าเรือนอริยังส่งกระแส มาอยู่ในภพลาภะนะอยู่ในภพลาภะด้วยนะครับแต่โอเคแหละนะมุมหนึ่งเป็นอุดมเกณฑ์นะครับนะสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยนะประเภทนารักเกณฑ์เนี่ยเป็นอุดมเกณฑ์อุดมเกณฑ์นี่ดีอยู่แล้วแต่ว่าไอ้มุมอริเนี่ยเป็นการชี้เฉพาะให้คุณระมัดระวังเป็นพิเศษแค่นั้นเองนะครับนะเพราะว่าดาวที่อยู่ในเรือนอริเนี่ยถ้าตามความหมายแล้วดาวพฤหัสอยู่ในเรือนอริเขาแปลว่าเป็นคนที่ขยันหาความรู้ก็ได้นะครับนะหรือเป็นคนที่มีความเพียรในเรื่องของการ ศึกษาเรื่องต่างๆถ้าคุณเอาข้อดีนะครับของดาวพฤหัสที่อยู่อริมาใช้เนี่ยนะครับนะก็จะทำให้คุณเองเนี่ยสามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้เกี่ยวเรื่องของการลงทุนการหาโชคลาภการแสวงหาโชคลาภแต่ถ้าในทางตรงกันข้ามนะคุณเอาข้อเสียของดาวพฤหัสมาเนี่ยคือเป็นคนที่นะครับเขาเรียกว่าย่ามใจนะหรือประมาทนะคิดว่าตัวเองเก่งหรือชำนาญในสิ่งตรงนี้แล้วนะครับก็เลยใครพูดอะไรหรือทักท้วงอะไรคุณไม่ฟังเลยนะเวลาดาวพฤหัสตกอริเนี่ยจะไม่ค่อยฟังความคิดเห็นของคนอื่นและมันก็เลยทำให้คนเอื้อมระอาแล้วก็ไม่อยากจะไปยุ่งกับคุณประมาณว่าอ่ะคุณเก่งแล้วก็แล้วแต่คุณละกันนะผลอะไรมาคุณก็รับไปอะไรประมาณนี้ออกแนวประชดไปนะแต่โอเคแหละผมมองว่านะ ติเพื่อก่อแล้วนะเพราะว่าดาวก็ค่อนข้างจะเดินดีอยู่นะครับเพราะว่าเดือนนี้ดาวชาวราศีตุลน่าจะดีนะฮะดีที่สุดเลยว่าจักนะก็โอเคแหละนะไอ้ตรงนี้เป็นมุมที่อยากจะให้ระมัดระวังไว้แค่นั้นเองนะครับผมนะแล้วตัวของเราเองเนี่ยนะครับ
ก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ตรงนี้ผมว่าหาโชคหาลาภหาความสำเร็จเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับดาวเจ้าเรือนมรณะก็คือตัวเราเอง นะครับนะก็คือดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นตัวเราเองด้วยเจ้าเรือนมรณะด้วยตอนเจ้าเรือนมรณะเนี่ยมาอยู่ในเรือนของการงานนะครับนะก็ต้องบอกว่าภพเรือนเนี่ยมรณะกรรมะเนี่ยมันจะเป็นในช่วงที่เราเองทำงานมากทำงานเยอะนะครับจนไม่มีเวลาพักผ่อนนะครับจนเรารู้สึกว่าเรามีความเครียดหรือวิตกก็อยากจะให้ปล่อยวางมากแต่โอเคเข้าใจแหละเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยไปเพื่อก่อร่างสร้างตัวให้ตัวเองประสบผลสำเร็จเพราะเล็งกับดาวเสาร์ดาวเสาร์ที่เป็นเกษตราธิบดีตรงนี้นะครับ สำหรับบางคนเนี่ยให้คุณนะครับก็ต้องบอกว่าให้คุณนะเพราะว่า ดาวเจ้าเรือนพันธุเป็นเกษตรนะยิ่งถ้าเป็นทักษะเดชศรีมนตรีเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้บ้านได้รถได้อะไรทุกอย่างนะแต่ด้วยดาวที่เล็งกันเข้ามาเป็นการย้ำเตือนอีกหนึ่งครั้งว่าเวลาทำอะไรให้อยู่ในเงื่อนไขของความไม่ประมาทนะให้คิดให้ตึกให้ตรองนะตามความหมายของพระเสาร์เลยคืออึดอดทนตนีขี้เหนียวนะคิดเยอะคิดมากนะซึ่งจะทำให้ เกิดผลดีมากกว่าผลร้ายนะครับนะแต่ด้วยดาวตัวเราเองเนี่ยเล็งกับดาวพระเสาร์เนี่ยนะฮะมันอาจจะบางทีอาจจะทำให้เราเป็นคนที่มีความวิตกนิดนึงก็คุณก็ต้องปล่อยวางได้บ้างส่วนหนึ่งนะมันจะได้ไม่เกิดความเครียดนะครับหรือวิตกกังวลนะฮะอะไรประมาณนี้นะผมก็มองว่า ก็ถือว่าโอเคแหละนะครับเพียงแต่ว่าเราเองอย่าอยู่ในเงื่อนไขของความประมาทแล้วกันนะครับนะเอาละอีกเรื่องนึงนะครับดาวเจ้าเรือนวินาศนะ คือดาวเจ้าเรือนวินาศตัวเนี้ยนะครับก็คือดาวพระพุธเนาะนะครับคือดาวพระพุธในเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าหลังจากวันที่2นะครับท่านก็เข้ามาอยู่ในราศีเมถุน นะครับเท่ากับว่าดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยนะไปเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพสุภะ นั่นหมายความว่าถ้าเรามองในแง่ดีเนี่ยคุณมีเกณฑ์นะครับที่ได้รับการสนับสนุนนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่แบบไม่คาดฝันหรือมีการให้ไปดูงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ขอให้คุณเนี่ยนะครับตั้งใจทำงานนะครับอย่างเต็มที่เลยอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะด้วยดาวที่เป็นเกษตรนะครับนะก็ถือว่าจะให้คุณแต่ว่าด้วยดาววินาศเนี่ยยังไปกุมกับดาวพระอาทิตย์ นะครับซึ่งมาจากเจ้าเรือนลาภะ นะฮะ เท่ากับว่าความวินาศไปกุมกับดาวเจ้าเรือนลาภะในภพสุภะเนี่ยบางครั้งนะโอกาสที่เข้ามาหาคุณเนี่ยนะครับนะถ้าเกิดคุณทำงานแล้วมันเกิดความผิดพลาดผู้ใหญ่ก็ไม่เอาคุณเหมือนกันนะก็ต้องบอกว่าชาวราศีตุลเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องโชว์ฝีมือพอสมควรโอกาสเข้ามาแล้วนะฮะคุณก็ต้องโชว์ศักยภาพให้เต็มที่นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเองที่เป็นดาวเจ้าเรือนอริก็ยังส่งกระแสเกณฑ์พิเศษไปถึงดาวพระอาทิตย์แล้วก็ส่งกระแสถึงดาวพระพุธได้ด้วยนั่นหมายถึงว่ายังไงทั้งอริทั้งวินาศเนี่ยไปกุมอยู่กับดาวเจ้าเรือนลาภะ นะครับนะเนี่ยนะแต่ว่าอีกมุมหนึ่งคือเป็นวินาศด้วยนั่นหมายถึงว่าคุณอย่าคิดว่าคุณได้อะไรมาโดยง่ายๆนะครับได้โอกาสเข้ามาแล้วมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในชีวิตแล้วคุณประมาทเลินเล่อคุณทำอะไรโดยแบบว่า ไม่ไต่ตองให้ละเอียดถี่ถ้วนคุณก็โดนได้เหมือนกันนะครับนะแต่มุมดีเนี่ยมันมีโอกาสมากกว่านะครับเพราะว่าชาวราศีตุลในช่วงนี้โอกาสดีๆต่างๆเนี่ยเข้ามาเยอะนะครับนะแต่เราเองก็พยายามอย่าตกม้าตายเสียเองก่อนนะพยายามทำงานให้มันได้มาตรฐานทำงานให้มันได้คุณภาพที่มันดีแล้วชีวิตคุณก็จะไม่มีปัญหานะครับนะก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้กรณีที่มีดาวเนี่ยที่เป็นเจ้าเรือน2เรือนอีกเรือนนึงดีเรือนนึงเสียเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะมันออกได้ทั้ง2อย่างเลยนะครับอยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะและในพื้นฐานดวงเดิมด้วยนะครับรวมทั้งดาวที่ตั้งรับต่างๆเนี่ยจะเป็นตัวแปรหรือเป็นตัวที่บอกว่าเราดีหรือร้ายนะแต่ตัวเนี้ยเราพยากรณ์ภาพกลางๆเนี่ยนะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าท่านใดมีอะไรตั้งรับใช่ไหมเราก็เอาแบบป้องกันตัวเองไว้ก่อนดีกว่านะครับเพื่อป้องกันความเสียหายนะหลังจากนั้นเนี่ยดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับก็จะย้ายเข้ามานะครับในวันที่20นะดาวพระ พุธเองนะครับท่านจะย้ายมานะครับในเวลา 8:05 น.ในวันที่20นะครับส่วนดาวพระอาทิตย์เนี่ยมาก่อนแล้วในวันที่17แล้วนะครับเวลา 02:28 ก็เท่ากับว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับดาวเจ้าเรือนวินาศของเราเองนะจะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของการงาน นะก็กุมกับดาวเจ้าเรือนลาภผล นะครับก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับนะว่าตัวของเราเองเนี่ยนะครับจะทำงานทำอะไรยังไงเนี่ยนะครับนะคุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะคำว่าวินาศแปลว่าความไม่คาดฝันเกี่ยวกับวิถีชีวิตในบางเรื่องบางราวถ้ามีเกี่ยวเรื่องของรายได้ลาภผลการเงินการทองนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวหลักทรัพย์อะไรต่างๆเพราะเล็งกับดาวพระเสาร์นะที่เป็นเจ้าเรือนหลักทรัพย์เนี่ยอันนี้อยากจะให้คุณระมัดระวังนะครับเป็นพิเศษนิดนึงนะครับนะแต่ก็อย่างที่ผมว่าภพเรือนดีก็มีนะเพราะส่วนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนสุภกรรมะเนี่ยดีอยู่แล้วโอกาสอะไรต่างๆเข้ามาแล้วแต่ว่ามุมที่เสียหายเนี่ยนะครับก็ให้เราระมัดระวังไว้แค่นั้นเองนะครับนะเพราะมันมีอาจจะมีการเกิดการอุบัติเหตุนะฮะเกี่ยวเรื่องของการงานระบบงานสายงานและมันทำให้เกิดการสูญเสียนะครับเกี่ยวเรื่องของรายได้นะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นมุมที่อยากจะให้ระมัดระวังไว้แค่นั้นเองนะครับผมส่วนในเดือนนี้ดาวที่ลอยอยู่ในเรือนมรณะก็คือดาวพระราหูนะครับก็ระวังเกี่ยวในเรื่องของ เลือดลมนะฮะนะพวกเลือดลมลมตีขึ้นลมตีลงนะเกิดอุบัติเหตุจากตกจากที่สูงที่มีความไวเป็นสาเหตุอาจจะมีการลื่นล้มถ้าเป็นคนแก่นะครับอาจจะมีการลื่นล้มนะครับนะแล้วตำแหน่งลักษณะตรงนี้ในราศีพฤษภ จะเป็นช่วงนะครับนะใบหน้าหน้าตาคางคอคอหอยก็ส่วนใหญ่น่าจะเป็นเวลาถ้าเกิดลื่นล้มอาจจะหัวฟาดหน้าลงหน้าบวมนะเกิดอุบัติเหตุลักษณะประมาณนี้หรือแมลงสัตว์กัดต่อยก็อาจจะเป็น
แถวบริเวณใบหน้านะหรือบางคนก็เป็นผดเป็นผื่นขึ้นใบหน้าอะไรเงี้ยนะครับก็ไอ้มุมที่ต้องระมัดระวังก็ระมัดระวังไว้แค่นั้นเองนะครับผมนะ เอาละนะครับในส่วนที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของอริมรณะวินาศก็มีประมาณแค่นี้นะครับยังไงผมก็ผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกใจอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนิดนึงนะครับนะเพราะว่าช่องนี้โหเหมือนจะโดนถูกปิดกั้น <laughs> ปิดการมองเห็นนะคือคนติดตามแสนกว่า110,000แต่คนดูแค่หลักร้อยเองนะฮะตอนนี้คลิปของผมเองนะไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะยังหาสาเหตุไม่ได้เลยนะครับนะอ่ะยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกตุแก้วฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ฝากประชาสัมพันธ์สำหรับผู้ที่สนใจรองเท้าคัชชูนะครับ ก็จะมีเบอร์ตั้งแต่ 39 ไปจนถึงเบอร์ 45 นะครับ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ในราคา 399 บาท สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ผมได้นะครับ ครับ สวัสดีครับ